วันนี้นะคะเรามีสามสาวที่ข่าวว่าโสดนะคะ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ ทั้งสามสาวเนี่ยแซ่บแน่นอนค่ะ กิฟซี่เกอรี่เบอรี่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และกัจจังจีรันธนินค่ะ
ตายแล้ว
สาวพกพาทั้งหลายตัวขนาดน่ารัก
นี่
ใส่กระเป๋าหมดเลยอะ
คุณผู้ชมคะเราไม่ได้แบบว่านัดว่าเราต้องมีแขกจำตัวเท่าไหนอะไรยังไง
เออ
แค่ชื่อกอไก่เหมือนกันก็ว่าประหลาดละ
มันตัว เออก็ไก่กุ๊ก กับ
หนีฝนมา
เออแล้วเลยหดเหลือตัวเท่านี้ เดี๋ยวหดเฮ้ยเธอเหมือนยักษ์ไปเลยนะ เอางั้นนั่งดีกว่าจะได้ตัวเท่าๆกัน
เอามา
เออ เอออ้าวเข้าประเด็นฮอตค่ะอย่าได้พูดพร่ำทำเพลง
ค่ะ ดี
เขาว่าพวกคุณเนี่ยโสดอ่ะ แล้วพี่ใหญ่กันละกันกิฟซี่คุณดูไม่น่าจะโสดที่สุดเลยตอนนี้ถือว่ายังไงโสดหรือไม่โสดยังไงคะ
ก็จริงๆก็ ก็ถือว่าโสดอะนะคะถ้ายังไม่แต่งงาน
อืม อันนั้น แต่แสดงว่าต้องมีคนคุยจุกจิกกุ๊กกิ๊กบ้างอย่างงี้
<laughs> มีบ้างมีบ้าง
มีบ้าง
เออมีบ้าง
ให้พอแบบไม่ไม่แห้งเหี่ยว
กระชุ่มกระชวยเออ
ขาย
ค่ะ
ที่ว่ามีคุยเนี่ยไม่ใช่ลูกเจ้าของค่ายฝ่ายตรงข้ามย่านอโศก
เอาพอแล้วล่ะจะระบุชื่อแล้วมั้ง
อะไรนะอ๋อ
ทำไมละเอียดอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่คนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คนละคนใหม่
อันนั้นไม่ได้คุยแล้ว
เอ้ย
เอ้ ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แล้วอืม
อ่าอ่าอ่าแต่คนที่คุยอยู่ด้วยก็ถือว่าก็กำลังดูดูกันอยู่ไหม
ใช
เหร่อเอาดิอ่ะคนแรกมาแล้วบอกโอเคก็ยังมีคุยคุยอยู่บ้างส่วนอีกคนนึงดีกว่านี่สาวคนนี้ค่ะกัจจังโอ้โหตามข่าวไม่ทันเอาเลิกแล้วกลับมา return return เสร็จเอ๊ะเอ๊ะมีเลิกใหม่
อ๋อ
เอาไงคะคุณตอนนี้คุณยังไงคะ
ไม่ค่ะ คือเหมือนว่าข่าวเขียนไปเองว่าเลิกค่ะ แต่จริงๆยังไม่ได้เลิก
อ่า
เหมือนเขาตีประเด็นจากวาเลนไทน์ไม่มีรูปคู่ตีประเด็นจากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ตีว่าเลิกกันอีกแล้วอะไรประมาณนี้
อ๋อจริงๆว่าคือการกลับมาคืนดีกันครั้งนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่
ค่ะ ค่ะยังปกติอยู่ค่ะ
อ๋อยังอยู่กันดี
เดิมอยู่
อ่าโอเคก็โอเคนะแต่ไม่ได้ห่างกัน
เออ
ช่วงที่วาเลนไทน์อะไรเงี้ยเป็นช่วงห่างกันเพราะว่าหนูเปิดตัวทำสินค้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋
เออเหรอ
วันวาเลนไทน์อะไรเงี้ย
อ
เอาเหรอ
พอดีช่วงนั้นก็ยุ่งมาก
เอาแล้ว
ใช
อ๋อ
อย่างนี้มีใครงอ่นใครไหมเนี่ย
แล้วยัง
เรามีงอนไหมหรือว่าเขางอนหรือยังไง
เรายุ่งมากจนไม่มีเวลางอนแล้ว
เหรออ่ะโอเคก็ยังรักกันอยู่
ค่ะ
นี่มี confirm ด้วย
ไหน
ฉัน follow อินสตาแกรมทั้งสองคน
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้คือไปทานข้าวที่พาราโกะใช่ไหมเนี่ย
คนละโกะเลย
จำได้
เออห้างใหม่ของเรา
กาจังบอกว่า my first meal for today after long meeting yes first meal
โอเค and then
แล้วก็มีอีกอันหนึงซึ่งเป็นการ confirm เติม ed เลย ก็คือว่านางบอกน้องกระจังบอกว่า
ว่า
life is too short to stress yourself with people who don't even deserve to be an issue in your life
แปลเลยแปลเลย
แล้วก็ต่อด้วยต่อด้วย
แปลเลย แปลเลยแปล
ทางบ้านงง
ใส่อยากแปล
ด้วย
Forgive and move on
เออ
ก็คือให้อภัยแล้วไปต่อ แสดงว่าคือก่อนก่อนจะให้อภัยก็ต้องมีการโกรธก่อนอ่ะถูกปะ
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับพี่โดมค่ะแต่ว่าก็
เออ
เป็นเกี่ยวกับบุคคลที่เราอยาก forgive
หรือว่าคนที่
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ค่ะ ที่เขาแบบ
พอนั้นเลยอ่ะ
มาสร้างปัญหาให้เรา มาสร้างความทุกข์ให้เราอะไรอย่างงี้
อ๋อ แสดงว่าก็อภัยหมดละเออ
พี่กิฟสอนให้ให้อภัย
อ๋อ
เออ
ก็คืออ่ะอันนี้คล้ายๆจะไม่โสด อันนี้ก็โสดไม่สนิท
เออ
ทางนี้นะคะ
อืม ทางนี้เหรอคะ
ค่ะ
ยังไงอะค่ะเนี่ย
โสดค่ะ
โสดค่ะ
อ๋อโสด
โสดสนิทไหมคราวนี้
โสดค่ะ โสดสนิทค่ะ
โสดสนิทค่ะ
อ๋อ หนูเป็นยังไงมั่งอะเห็นลงอินสตาแกรมปลอบใจตัวเองตลอดเลย
ก็ เออก็ดีนะคะ ตอนนี้โอเคค่ะคือจริงๆกิ๊บเป็นคนชอบลงพวกแบบคำพูดดีๆ
อืมอืม
หรือว่าแบบอะไรคำคมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นคนชอบ
เออ
เพ้อเพ้ออย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่
เออใช่เธอเพ้อ
ใช่
เห็นด้วยเห็นด้วยเออใช่
เป็นคนแบบชอบลงแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็แบบ
เออ
เรารู้สึกเหมือนแบบคนที่ตามอินสตาแกรมของกิ๊บเนี่ยเขาจะชอบอ่านอะไรพวกนี้แบบให้กำลังใจหรือว่าแบบข้อคิดแบบความคิดจากเราอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บก็เลยจะลงแทบทุกวันที่แบบจะเป็นอย่างเงี้ยคือบางทีไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราด้วย
อ่า เออเออ อ่าก็คือให้กับ
แต่ว่าคนอื่นใช่ใช่ส่วนใหญ่จะให้คนอื่น
เพื่อคนอื่น เออ
เอามีอะไรกันมีอะไรกัน
เออ
มีอีกแล้วอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คือหลังๆ ถ้าสังเกตในอินสตาแกรมของน้องเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะเป็นพูดเป็นคล้ายเป็นในๆว่า
เป็นในใน
ว่ายัง still right here waiting อยู่นะหรือ
อ่
ยังรักยัง
เปล่า
า
รักและยังรอ
หรือว่า สัมให้สัมภาษณ์ใน
เออ
สุดสัปด
สุดสัปดาห์
สัปดาห์
าห์
ว่า
โอ้ยเจ๊
เขาถามว่าทำไมถึงรู้สึกว่าเดี๋ยวกุ๊บกิ๊บกับมาริโอก็ต้องกลับมารักกันเหมือนเดิมก็ไม่รู้อืม
อธิบายมาสิ
หนูก็รู้สึกแบบนั้นในใจลึกๆก็แอบบอกว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาคืนดีกันในวงเล็บเสียงสั่นเครือ
โอ้
หนูเชื่อมาโดยตลอดว่าเขาคือคนที่เติมเต็มทุกอย่างวันนี้ ถ้าโอไม่ได้เป็นดาราไม่ดัง เราก็คงจะยังคบกันอยู่เหมือนคนทั่วไป
อ๋อ
blah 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 รักแล้วรักเลยเลิกไม่ได้
อ่า
ที่เหลือแล้วแต่พระเจ้ากำหนดอืม
อ่าก็ก็
อ๋อ
ทุกวันนี้คุณยังรอเขาอยู่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้รอค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่คือด้วยความที่ว่าเราก็คบกันมาตั้งนานอะนะประมาณจะสิบปีแล้วอะ
อืม เออ
อืม
เกือบ
เออ
อืมอืม
สิบปีอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็เลยแบบว่ามันก็ต้องยังผูกพันกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถามว่ารอไหมก็คือก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้ไปข้างหน้า
ถ้ามันจะใช่
อืม
มันก็ใช่
มันก็คงจะกลับมาคืนดีกัน
นั่นแหละค่ะคำพูดพี่กะละแมใช่ไหมคะ
เออ แต่ถ้ามันไม่ใช่
ถ้ามันไม่ใช่ก็
มันก็ไม่ได้แยกย้ายกันไปก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ก็แยกย้ายกันไป
เพราะว่ายังไงก็มันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว
เออ
เป็นคบกันมาแบบ
เออ
พอเดินมานาน
รู้จักกันตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย
เสียดายไหมถามจริงอยากรู้จัง
ไม่เสียดายค่ะ เพราะว่ามันก็แบบมาก็
ช่วงที่ผ่านมานะ
ก็ดีใช่ไหม
ดีมาใช่ค่ะ
แล้วหนูไปประชดกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยการไปถ่ายชุดว่ายน้ำให้มันหัวลิ้นชิ้นนี้แล้วแล้ว
อ๋อ
เออ
เปิดเลย
ไม่ใช
เออ่
คืออันเนี้ยกิ๊บอะถ่ายตั้งแต่ก่อนที่จะแบบมีปัญหากันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคุณถ่ายชุดว่ายน้ำก่อนที่
พอดีกัน
นี่ปีนี้ยี่สิบห้า
คุณจะเลิกกันอีกเหรอ
ปีนี้พาปีนี้เป็นจะเพศ
นั่นนางเบญจเพส
อ๋อไม่เป็นไรหรอกบ้ายังมีเวลาอีกตั้งเยอะแยะเออ
โอ้ ใช่ ดูสิพี่ม้าเป็นเจเพศต้องส่งสำรอบเลยเป็น
ตั้งสองสาม มีปัญหาหนูเราคนสวยโอเค
เพราะฉะนั้นการถ่ายชุดว่ายน้ำไม่ได้เป็นการประชด
จริงๆมันก็ไม่ถึงกับชุดว่ายน้ำแต่ว่ามันเป็นแบบแค่แบบเซ็กซี่ใสๆนิดๆเป็นกางเกงยีนกับเสื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับชุดว่ายน้ำเต็ม
ถึงตัวเล็กก็เซ็กนะจ๊ะ
อ่า
อ่ะคนนั้นก็ถ่ายชุดว่ายน้ำสวยเซ็กกันไปแล้ว
ค่ะ
อีกคนนึงออก photobook เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วตอนนี้โอ้โหหายากมาก
นี่เหรอ
คุณดู สวยมากฉันแอบไปเปิดดู
เออ เออนี่สวยเนอะ
เออ
ข้างในอ่ะข้างใน
ข้างในเป็นไง
อุ้ยกินอมยิ้ม
อันนี้อันนี้นี่ค่ะ
นี่แพนลา
อาจารย์
นี่เสียงว่าทำเป็นปีเลยใช่ไหม
อาจารย์
นานค่ะจริงๆคือ
เล่าหน่อยเล่าหน่อยกิฟซี่
ก็เหมือนแบบว่ากิ๊บกิ๊บอยากถ่าย
มันยังไง เนี่ยก็
อะไรที่มันอาจจะเป็นแนวเซ็กซี่แต่ว่าอยากให้มันเป็นแบบตัวเอง คือเราอยากเห็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติของเรา
เออ
ที่ถ่ายทอดลงไปแล้วก็คือชีวิตหนึ่งก็คงทำครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยาก
ค่ะ
พี่ทำทั้งสามครั้งเนี่ย
ก็เป็นจะเพศตั้งสามรอบเดี๋ยวอีกเราก็คงได้อีกแหละเอออันนี้เราก็คิดคอนเซปต์เองเลย
ใช่ก็คิดคอนเซปต์เองแล้วก็
ทีมงานล่ะ
หาสปอนเซอร์เลือกทีมงาน
เหรอ
เลือกกระดาษเลือกรูปเลือกทำเองทุกอย่าง
ทุกอย่าง
นี่เป็นคนตัวเล็กแต่มีอะไรเยอะแยะ
มีมะมีมะเออ
ไปหดเลย
ครบใช่ไหมของเขาครบใช่ไหมคุณแม่
เออเนื้อนมไข่เลยละแก
เออนี่คนหนึ่งเล็กก็แซ่บนะจ๊ะ
โอ้โหนะ
เสียงว่าขายดีด้วยนะ
ก็ดีค่ะขายดี
ดีมาก นี่อนุมานว่าทั้งสามสาวเนี่ยเป็นโสดว่าอย่างนั้น
ก็ถ้ายังไม่แต่งงานก็เรียกว่าโสดแล้วกัน
อ่ะถูกสภาพสภาพอย่างนี้เขาเรียกว่าชัดเจนเลย
ว่าอย่างนี้เราก็โสด
ยิ่งกว่าโสด
เพราะอย่างนั้นเราก็โสดเหมือนกัน
อ่าฉันโสดมาตลอดชีวิตแล้ว
แล้วผู้ชายแต่ละคนหนุ่มๆที่เข้ามาสเปคของพวกคุณหน้าตาเป็นยังไง
ยังไงบ้างอะ
สูงต่ำดำขาวคุณมีสเปคไหม
ต้องหล่อไหม
หนู
ต้องหล่อเป็นเดิมพันไหม
หนูชอบคนดูดีเฉยๆค่ะ ดูดีมีสไตล์แค่นั้นเอง
ตรงหน้าฝรั่งไหม
ก็ได้ก็ดี มากเลยว่ะ
ว่าพิซซ่าอ๋อเอาไง
แต่จริงๆเป็นคนไม่ไม่ได้ไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาค่ะ
เออ
เพราะว่าเมื่อก่อนโอ้ก็ไม่
ไม่ได้หล่ออะไรขนาดนี้
อย่างเงี้ย
หล่อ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 
ก็ชอบคนแค่ดูดีแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง
อ๋อโอเคอ่ะกิฟซี่ล่ะ
ก็ไม่ต้องหล่อเด่นนะคะแบบหล่อแบบไม่จริง
เออ
ๆ ก็เฉยๆกับเรื่องหล่อแต่ว่าจะชอบเป็นคนที่มีบุคลิกที่แบบคือเหมือนดูเป็นนานๆแล้วโอเคเราแบบชอบที่ความคิดมากจะเน้นเรื่องแบบคือดูไอเดียว่าตรงกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันแล้วแล้วมันคลิกกันเนาะอ่าเราล่ะเราล่ะหล่อเทพไหมหล่อเทพไหม
ชอบคล้ายๆพี่พี่กิฟซี่อะค่ะก็คือจะชอบคนที่ความคิดอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วก็ชอบผู้ชายที่มีเสน่ห์บางครั้งจะอ้วนจะดำจะอะไรไม่เป็นไรแต่ชอบคุยสนุกหรืออะไร
เออ โก๊ะตี๋เป็นคนมีเสน่ห์มาก
หรือ หรือไม่ก็เป็นคนเก่งอะไรเงี้ย
นี่เป็นคนเก่งก็ตีฉลาดมากลองคุยดู
เออ
รายได้ก็ไม่ธรรมดานะ
จริงๆ โอ้โหรวยมากรวยกว่าอาจจะรวยกว่านักร้องหรือพระเอกอีกจริงๆที่แท้ดีใจ
ถูก ใช่ เออ
แต่ว่าเราพูดกันแบบนี้เราไม่เห็นภาพนะคะคุณแม่คะคุณพี่สาวเรามีอุปกรณ์ทางนี้ดีกว่า
ยังไงอะ
เพื่อที่จะให้น้องเขาแบบว่าช่วยเลยว่า
ยังไงอะ
ใช่ใช่
นะสเปคเป็นยังไง
อ๋อให้ประดิษฐ์หน้าผู้ชายที่ต้องการเหรอ
เออให้ประดิษฐ์
ถูก
เอาเสเอาไป
เอาอย่างนี้ไป
สรุปแล้วกิฟได้มาเป็นพี่โกติทำไงอะ
ไอ้นี่ทำไมโกติผิดตรงไหน เออพี่จะบอกบอกว่า
หัวก็ไม่ได้ล้านแต่ว่าเขาเอออาจจะ
ในบอร์ดเนี้ยนะในบอร์ดเนี้ยก็จะมีอวัยวะใบหน้า
รู้เลย
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้
รู้เลยว่าคือใคร เฮ้ย
อันนี้รู้เลย
ไอ้พวกเนี้ยนะมันรู้โครงของ
แหมเข้าใจเลือกนะ
มันรู้โครง มันรู้โครงของมันหมดเลยอ่ะ
อันนี้ก็ดูเดี๋ยวชะนีเบาๆชะนี โอ้ยชะนีเห็นหน้าผู้ชายแล้วกรี๊ดใหญ่เลย
มันรู้โครงของของตัวเองหมด
อ่ะคุณคุณไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายเอาเป็นว่าที่เราให้ผู้คนมายืนหน้าบอร์ดเนี่ยเพราะว่าคุณเคยดูแอปพลิเคชันไหม I Made Face น่ะ
เออ
เออที่เราจะประดิษฐ์หน้าคล้ายเราแล้วก็จะเลือกผมเลือกทรงหน้าเลือกคิ้วเลือกตาเลือกจมูกเลือกปากงี้ ให้คุณเลือกกันละกันว่าคุณชอบผู้ชายแบบไหนโครงหน้าอย่างไร จมูกปากตาคิ้วอย่างไร
จิ้มเลย
เอาพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป
อ่ะเชิญ
อ่านั่นก็แกะไปนะเออแกะเอาไปแปะก่อนสิไปแปะก่อน
เออนั่นแหละเอาไป จำได้อีกเว้ย
เฮ้ยเธอจำตาได้
อุ้ยนี่
เฮ้ยเธอจำคิ้วได้เลยเหรอ
จำได้หมด
เขาเลือกกันเราก็ต้องเลือกบ้างสิเลยอ่ะ
เลยอ่ะ อุ้ยตายแล้ว
เก่งนะ
โอ
เดี๋ยวเขาด่า
้ย
เดี๋ยวงานเข้า
ใคร
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้
เอ้ยอ่ะเอาให้
ใช่ปะ
เอานี่
ใช่
แน่ๆเอา
จำตาให้
หรอ
ให้แน่ๆ
แน่ใจเดี๋ยวต้องลองแปะก่อน
เอาให้แน่ๆเอาให้แน่ๆ
มานะคอม
เฮ้ย
เธอระวังตาเหล่นะ
ก็ได้
เฮ้ยถามจริง
มานะคอมก็ได้
ทำไมตามันเป็นอย่างนี้
ไอ้กิฟซี่เธอจะได้อย่างที่เธอเลือกนะ
ไปไหนเนี่ย คิ้วมันดูแบบ
กิฟซี่เธอ
ฮะ
คิ้วมันดูทำไมจมูกใหญ่มากเลยดูดิ
ชอบผู้ชายตลกนะ เออ
โอเคนะโอเคอ่ะ
ค่ะไหนคุณไปลองแปะสิคะ
โอเคนะ
ไหนไปวางสิ
เออแปะเลยแปะ
อ้าวร่วงหล่น
เลือกเลือกไปเถอะ
แปะแปะ กิฟซี่ช่วยกันกรุณาทำตา
เฮ้ยน่าเหมือนสัตว์ประหลาดเลยอ่ะ
ทำตาให้เขาด้วยค่ะตอนนี้ตาไม่เท่ากันเออนี
เฮ้ยมันเศร้าไปไหมวะ เอาเอาตาเหนียวตาขึ้นนี่ก็น่าเกลียดเกินตาเป็นจีนนะ
่
สีอะไรเปลี่ยนแนว
ไอ้บ้าเอาลงหน่อยนึงเอาลงหน่อยนึงน่าเกลียดอะ
หน้าเหมือนใครรู้ป่ะ
อะไรก็ได้
เหมือนพี่คนหนึ่งที่เล่นหนังแล้วแบบหน้าแบบเนี้ย
คิดออกว่าที่หน้าเขาจะยิ้มเห็นฟันแบบเยอะ
ใครอะ
เออใช่ใช่ใช่ที่มีฟันยื่นออกมาส่วนใหญ่
อ่ะไหนดูซิ
ไหนกุ๊กกิ๊บก่อนเลย
เอ้ยอุ้ยนี่เดี๋ยวก่อนนี่เหรอ
นี่คือผู้ชายที่คุณอยากได้เหรอโครงสร้างเป็นอย่างนี้
โครงสร้างอย่างนี้
ฝรั่งไม่ต้องการละ
ขอ
ไม่เลยไม่เอาไม่เอาตี
นี่
เอาเป็นตีแล้วเหรอ
ตีเลยตีเลย
นี่
แล้วปากเป็นอย่างนี้เหรอ
ขอขอขอให้ได้ดังที่เลือกไว้ เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเนี่ย
แหมนางรีบปรับตา นางรีบปรับตาเลยอ่ะเออ อ่ะมาถึงกิ๊บเฮ้ย เฮ้ยนี่
อันนี้ดูเป็นจอนนี่อันวอนแล้วจะบอกว่าเหมือนจอนนี่
จริง
เออ
จริงๆอันนี้คือ
เหมือนพี่จอนนี่อ่ะ
รูปหน้านะคอมแต่ปากเป็นณเดชน์
เออ อ๋อ ความจริงถ้านักคอมเอาแค่ปากณเดชน์มาก็ดูดีเลยค่ะ
ดีแล้วดีเลย
ใช่เหมือนเหมือนจอนนี่อันวา
เออเหมือน
ขอขอให้
เออ
กับอนันต์อันวา
ได้อย่างนี
เออ้เอออะไรอ่ะ
เล่นเวกบอร์ด
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หนวดด้วย
เออได้ได้ได้
ไม่มีคิ้วแต่มีหนวดใช
อ๋อเป็นหนวดแทน
นี่แต่พอเอาออกมาอย่างนี้แล้วเหมือนอะเหมือนผู้ชายของเธอ
่
เออก็ใช่สิก็มันเขาเลยล่ะเออเลิศอะผู้ชายแต่ละคนอะ
เลือกกันเรียบร้อยแล้ว
หล่อทุกคนเลย
เออ
อ่ะช่วงหน้านะคะสามกอนี้นะคะยังมีเรื่องแซ่บๆจะมาอวดกันอีกนะคะ
อ่า
ติดตามได้ค่ะ
อ่า